ชายฝั่งสวยๆของไทยเนี่ย เบื้องหลังมันมีวิกฤตซ่อนอยู่นะครับ ซึ่งซับซ้อนกว่าที่เราคิดกันเยอะเลย
คือมันไม่ใช่แค่เรื่องสิ่งแวดล้อมนะคะ แต่ลึกลงไปถึงกฎหมาย การเมือง แล้วก็ปากท้องของผู้คนเลยล่ะครับ
ถ้าอยากจะเข้าใจปัญหานี้นะครับ เราต้องมองให้ครบทุกมิติเลย ตั้งแต่นโยบายรัฐ ความขัดแย้ง ไปจนถึงความเสียหายจริง
โอเคครับ งั้นเรามาเริ่มกันที่เรื่องแรกเลย นโยบายและกฎหมาย คำถามคือ มันตอบโจทย์จริงหรือเปล่า
คือแผนพัฒนาในอดีตเนี่ย เน้นเศรษฐกิจนำมาก่อนเลยครับ เพิ่งจะมาช่วงหลังๆ นี้เองที่เริ่มมองเรื่องความยั่งยืนกัน
ถึงจะมีกฎหมายใหม่แล้วนะคะ แต่เอาเข้าจริงปัญหาก็ยังอยู่ครับ โดยเฉพาะชุมชนที่รู้สึกว่าตัวเองไม่มีสิทธิ์มีเสียงอะไรเลย
ทีนี้พอนโยบายมันแก้ไม่ได้ใช่ไหมครับ ก็เลยเกิดเป็นความขัดแย้งเรื่องทรัพยากรขึ้นมาแทน ลองไปดูเคสจริงกัน
อย่างที่อ่าวบ้านดอน สุราษฎร์ธานีนี่คือชัดเลยครับ การแย่งชิงทรัพยากรมันกลายเป็นเรื่องของอำนาจและอิทธิพลไปแล้ว
คืองานวิจัยก็บอกตรงกันเลยว่า มันไม่ใช่แค่เรื่องหาปลาแล้ว แต่เป็นเรื่องการเมืองและอำนาจล้วนๆเลย
ส่วนที่ปัตตานี ภาพจะต่างออกไปหน่อยครับ ชาวประมงเล็กๆ ที่นั่นไม่ได้สู้กับใคร แต่กำลังสู้กับทะเลที่มันพังไปแล้ว
พอทรัพยากรมันเสื่อมโทรมหนักขึ้นเรื่อยๆ วิถีชีวิตของพวกเขาก็กำลังจะหายไปพร้อมกับทะเลนั่นแหละครับ
เอาละครับ นอกจากเรื่องนโยบายแล้วความขัดแย้งแล้วเนี่ย มาดูความเสียหายที่เห็นกันจะๆ อย่างการกัดเซาะชายฝั่งกันบ้าง
รู้ไหมครับว่าตอนนี้ชายฝั่งไทยโดนกัดเซาะไปแล้วกว่า 830 กิโลเมตร เยอะมากนะครับ
แล้ววิธีแก้ที่เห็นกันบ่อยๆ เลยก็คือ การสร้างกำแพงกันคลื่น หรือพวกโครงสร้างแข็งๆ ทั้งหลายนี่แหละครับ แต่คำถามก็คือ ไอ้โครงสร้างพวกนี้มันแก้ปัญหาได้จริงเหรอ หรือกลับยิ่งสร้างปัญหาใหม่ที่หนักกว่าเดิม
คือจากที่ตั้งใจจะป้องกัน กลายเป็นว่ามันไปละเมิดสิทธิชุมชน แถมยังทำลายสิ่งแวดล้อมซ้ำเข้าไปอีก
โอเค ถ้าวิธีเดิมมันไม่เวิร์กแล้ว ทางออกมันควรจะเป็นแบบไหนล่ะ
มันก็เลยมีแนวคิดใหม่ๆ เกิดขึ้นครับ เช่น การกำหนดแนวถอยร่น หรือการให้ชุมชนเข้ามาจัดการกันเอง
ซึ่งหัวใจของเรื่องนี้ก็คือสิทธิชุมชนเนี่ยแหละครับ คือให้คนในพื้นที่ได้มีส่วนร่วมในการตัดสินใจเรื่องบ้านของตัวเอง
สุดท้ายมันก็กลับมาที่คำถามเดิมครับว่า อนาคตของชายฝั่งไทยควรอยู่ในมือของใครกันแน่